รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Kids จะเล่นนะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ และคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆ มาทำความรู้จักกับเด็กให้มากยิ่งขึ้น ผ่านการเรียนรู้สังเกต และวิธีการเล่นในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปรับทราบกับเรื่องของปัญหาพฤติกรรมของเด็กที่ชอบฉีกนะครับ นั่นหมายความว่าสาเหตุนี้เกิดขึ้นจากอะไร และปัญหาเหล่านี้มีวิธีการแก้ไขได้อย่างไรได้บ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ปัญหาพฤติกรรมชอบฉีก การฉีกกระดาษเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมการใช้ทักษะมือและนิ้วมือ ที่เราเรียกว่ากล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อส่วนนี้จะทำงานได้ดี ต้องอาศัยการประสานสัมพันธ์ระหว่างตากับมือ ความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กนั้น มีความจำเป็นและความสำคัญต่อการใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวัน เช่น การหยิบจับสิ่งของ การแปรงฟัน การติดกระดุมเสื้อผ้า การผูกเชือกรองเท้า การจับช้อนส้อมตักอาหาร รวมไปถึงการจับดินสอเขียนหนังสือ หากเด็กมีกล้ามเนื้อมัดเล็กที่มีความแข็งแรง คล่องแคล่วแล้ว ถือเป็นพื้นฐานที่ดีในการนำไปสู่การพัฒนาการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ และยังช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาให้ดีขึ้น คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครอง สามารถช่วยส่งเสริมและพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กให้กับเด็กๆ ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกาย กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมในร่ม หรือกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ซึ่งขอแนะนำงานกระดาษคือ การฉีก การตัด การปะ พอนอกจากเด็กจะได้สนุกกับการทำกิจกรรมแล้ว ยังช่วยฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก กระตุ้นจินตนาการ และส่งเสริมการทำงานของมือกับตาให้ประสานสัมพันธ์กันอีกด้วย
ปัญหาพฤติกรรมชอบฉีกของเด็กๆนะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นผมอยู่กับคุณเซฟ รชต ถนอมกิตินักจิตวิทยาพัฒนาการและนักจัดกระบวนการเล่นบำบัดครับคุณเซฟครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเมื่อสักครู่นะครับเรื่องของปัญหาการฉีกต่างๆว่าจะเป็นฉีกกระดงกระดาษบ้างนะครับหรือว่าฉีกวอลเปเปอร์ต่างๆสิ่งเหล่านี้ทำไมเด็กถึงมีพฤติกรรมเหล่านี้ครับคุณเซฟ
ผมเชื่อว่าทุกบ้านน่าจะเจอเนอะปัญหานี้เนอะเด็กที่ชอบฉีกนู่นฉีกนี่จับนู่นจับนี่อะไรวางอยู่กระดาษอะไรวางอยู่ฉีกหมดเลย
อืม ครับ อืม
แล้วมันจะเป็นปัญหาก็ต่อเมื่อถ้ามันเป็นงานของคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นืเอกสารที่สำคัญอย่างเงี้ยครับ
อ ม ครับ
มันอาจจะเกิดอาการโกรธได้เลยนะเออเราเข้าใจนะถ้าสมมุติแบบเด็กเขาไม่เข้าใจหรอกครับว่าสิ่งเหล่านี้มันสำคัญเขารู้แค่ว่าอ๋อนี่คือการฉีกเฮ้ยฉีกมันเป็นยังไงนะอ๋อฉีกแล้วมันเป็นแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างพอฉีกแล้วกระดาษมันแยกออกเป็น2อันอุ๊ยมันมีเสียงด้วย
อืม ครับ อ๋อ
จากที่มันผิวมันเรียบอยู่มันก็ขรุขระเฉยเลยอย่างเงี้ยครับเวลามันฉีกมันจะมีความไม่เรียบเนอะมีความแบบกระดาษมัน
ครับผม
ฉีกออกมา มันทำให้เขาเห็นมุมมองอะไรใหม่ๆจากแค่กระดาษแค่1แผ่นนะครับที่เขาเคยเห็น
อืม
เรียบๆมันเกิดอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจ
ครับ
มันมีกระบวนการเรียนรู้หลายอย่างมากเลยการที่เขาต้องกด1มือแล้วอีก1มือฉีกขึ้นมานี่คือการใช้กล้ามเนื้อนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือเสียงแขวก กระดาษแต่ละอย่างให้เสียงไม่เหมือนกันด้วยบางที
ถ้าเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆหน่อยจะดังยังไงครับ
แขวก
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
แขวก
ใหญ่ขึ้นมาเลย
ขอไปโปรเจกต์เสียงก่อนนะ <laughs> เหนื่อยเนอะรู้สึกเหนื่อยอะนะครับเพราะฉะนั้นกระดาษแต่ละอย่างเขาก็ให้เสียงและให้ผิวสัมผัสไม่เหมือนกันด้วย
เข้าเรื่องกันเข้าเรื่องเข้าเรื่อง <chuckles> อืม อ๋อ
ยิ่งถ้าสมมติที่บ้านสมมติมีกระดาษหนังสือพิมพ์เงี้
ครับ
ยความรู้สึกก็เป็นแบบหนึ่งบางๆฉีกง่ายใช่ไหมไม่ต้องออกแรงเยอะพอเป็นกระดาษ A4 ก็จะมีอีกแบบหนึ่งเนอะก็จะแข็งขึ้นมาหน่อย
อืม
พอเป็นกระดาษแข็งที่มันต้องใช้แรงเยอะๆมันก็จะมีความรู้สึกหนึ่งของเด็กอีกอะครับเพราะฉะนั้น มันดูน่าสนใจไปหมดเลยถ้าเราลองเอาตัวเราไปเป็นตัวเด็กเนอะเฮ้ยโลกมันดูน่าสนใจไปหมดเลยในบ้านเราอะครับหนึ่งบ้านอะมันมีไทป์มันมีของที่สามารถฉีกได้เยอะแยะมากมาย
ครับ อื้อฮือ
ไม่ว่าจะเป็นวอลเปเปอร์ตามกำแพงเนอะหรือว่าเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ที่มาส่งทุกเช้ากระดาษเอกสารของคุณพ่อคุณแม่
ครับผม
กระดาษที่เป็นงานศิลปะต่างๆกระดาษแก้วอะไรเงี้ยครับมันดูน่าสนใจพรมเงี้ยอ้าวเด็กก็อาจจะเรียนรู้อยากจะไปฉีกพรมก็ได้นะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
มันมีอุปกรณ์มากมายที่ทำให้เด็กรู้สึกว่าอยากไปทดลองหรือว่าอยากจะค้นหาอยากจะรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างเนอะเพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นมันก็จะมีพวกฉีกกระดาษฉีกหนังสืออ่านหนังสือเนี่ยผมเชื่อว่านิตยสารเป็นอะไรที่ถ้าวางไว้
อ๋อ ครับ
อาจจะหลุดออกมาเป็นแผ่นๆได้นะครับเนาะ
ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาหลายๆบ้านเจอหมดเลย
ใช่ใครที่มีเด็กอยู่ในช่วงวัยที่ชอบฉีกอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องควบคุมหน่อยควบคุมสภาพแวดล้อมให้เขาหน่อยแน่นอนเขายังควบคุมตัวเองไม่ได้ด้วยความที่เขายังเล็กไปแล้วเขาไม่เข้าใจว่าพฤติกรรมนี้มันไม่ดีครับเนาะบางทีการพูดมันอาจจะสร้างความเข้าใจเขาได้ในระดับหนึ่งแต่ความรู้สึกอยากมันอาจจะยังอยู่เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้ทำพฤติกรรมแบบเนี้ยบางทีเขาอาจจะไปแอบทำก็ได้เพราะฉะนั้นการที่เก็บสิ่งของเหล่านี้ออกไปอะ
อื ม ครับผม อืม
เป็นทางที่ดีที่สุดเนาะเหมือนของที่ตั้งอยู่ก็คืออะเป็นของที่สามารถฉีกได้จริงๆเงี้ยครับเราอาจจะเซตอุปกรณ์หรือเซตสถานที่สิ่งแวดล้อมให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำได้จริงๆอะไรทำไม่ได้เอาออกไปเลย
ครับ อื
นะครับนี่คือทางที่ดีที่สุดและอีกอันหนึ่งบางที
ม
ซิป ซิปนะซิปกางเกงซิปเสื้ออะไรเงี้ยครับ
ครับผม
หลุดขึ้นหลุดลงหลุดขึ้นหลุดลงก็มีนะ
บ่อยๆบ่อยๆใช่ไหม
เหมือนเขาอยากรู้มันน่าสนใจนะครับการที่แบบคือพอรูดออกมาปรึ๊ดเอ๊ะทำไมมันเป็นอีกเสื้ออีกตัวแล้วเสื้อข้างในอย่างเงี้ยพอรูดกลับเข้าไปอ้าวมันเป็นเสื้ออันนี้แล้วเนี่ย
อื ม ครับ
มันดูน่าสนใจไปหมดเลยสำหรับเด็กมันดูแบบอะไรนี่คืออะไรเขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้จักซิปอะครับเขารู้สึกว่าพอมันรูดลงแล้วมันเห็นเป็นอีกภาพหนึ่งพอมันรูดขึ้นแล้วมันเห็นเป็นอีกภาพหืนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูน่าสนใจจังเลยเขาก็จะรูดไปเรื่อยๆแล้วถ้าสมมุติเขารูดอันนี้ไปมันให้ผลลัพธ์แบบหนึ่ง
อ ม ครับ
แล้วเขาไปรูดกับอย่างอื่นเอ๊ะมันก็เห็นภาพข้างในเป็นอีกคนละภาพนี่นาอย่างเงี้ยเขาก็จะหาของรูดไปเรื่อยๆครับเนาะนี่มันเป็นช่วงวัยพัฒนาการหรือสิ่งที่ง่ายๆหยิบง่ายๆมากเลยคือกระดาษชำระ
อืม ครับ อ๋ออันนี้เห็นบ่อยๆเลยครับ
เออ เห็นไหมที่มันมักจะรั่วอยู่ตามบ้านเยอะแยะมากมายเพราะมันง่ายมากเลยมันดึงปัดแล้วมันก็ฉีกมันจะมีกระดาษชำระมันจะมีหลายแบบเป็นม้วนๆเนาะ1 อันใช่ไหมครับที่ต้องออกแรงดึงในการฉีกกับกล่องๆที่มันดึงฟุบๆๆๆๆๆได้เลยอย่างงี้ก็มี
อืม ครับ ครับ ก็คือกระจายตามบ้านเลยอืม
ใช่ การดึงขึ้นมาแล้วฉีก เขาก็สนใจนะ
ครับ
ฉีกเล็กลงพอฉีกอีกก็เล็กลงอีกฉีกอีกก็เล็กลงอีกเนี่ยมันดูน่าสนใจเขาอาจจะอยากรู้ว่ามันเล็กลงไปได้ถึงขนาดไหนนะ
อื ม ครับผม
แล้วพอฉีกมาแล้วมันเป็นยังไงนะมันก็อาจจะมีกระดาษชำระเต็มบ้านตึม
อืม
บางบ้านที่แบบมีช่วงหนึ่งที่กระดาษชำระเต็มบ้านเลยก็เพราะว่าเด็กเขาสนใจแล้วเขาอยากรู้เขาก็เลยหยิบกระดาษชำระมาฉีกๆๆๆเนาะหรือถ้าปล่อยเขาไว้ในสวนเนี่ยครับอาจจะมีพฤติกรรมในการ เด็ดใบไม้เด็ดดอกไม้
เด็ดดอกไม้
อย่างเงี้ยครับเหมือนเขาอยากรู้ว่าเด็ดออกมาแล้วเป็นยังไงทำต่อได้ไหมเนื้อสัมผัสก็ต่างเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยสำหรับเขานะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม อ๋อ ครับ
เราควรจะเปิดโอกาสให้เขาได้ทำแต่เราอาจจะต้องเซตอุปกรณ์เซตกิจกรรมที่เขาสามารถทำได้แบบไม่สร้างภาระหรือความรู้สึกไม่ดีให้กับเรา
อืม ครับ
นะครับ
เพราะนอกเหนือจากปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะมีไม้เรียวของคุณแม่ตามมาด้วย <chuckles>
อืม ใช่ ซึ่งไม่ดีนะครับพยายามอย่าใช้ยาให้ไปถึงจุดนั้นเนาะพยายามป้องกันดีกว่าอย่าไปเลยให้ถึงจุดขนาดที่เราต้องไปทำโทษเขาแต่ถามว่าทำโทษทำได้ไหมทำได้นะผมไม่ได้บอกว่าการทำโทษเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะแต่ทุกครั้งที่ทำโทษเขาต้องสมเหตุสมผลและต้องพูดกับเขาว่าเราทำโทษเขาเพราะอะไร
ครับ อืม ครับ อ๋อ ออ๋อ
เช่น เขามาฉีกเอกสารของพ่อของแม่ทิ้ง
ครับผม
อาจจะต้องคุยกับเขาว่าเออเนี่ยมันไม่โอเคเพราะมันสร้างความเดือดร้อนอะไรให้พ่อแม่บ้าง
อืม
แล้วพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ดีเนาะต้องโดนทำโทษเนาะแต่จริงๆกระบวนการทำโทษอะถามว่าตีทำได้ไหมผมรู้สึกว่าจริงๆมันก็มีกระบวนการอื่นที่สามารถทำได้นอกเหนือจากการตีอะนะครับเนาะเพราะมันเป็นอาจจะเป็นการจำกัดอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเกิดขึ้นให้เขารู้สึกว่าอ๋อเนี่ยเออพอเขาทำสิ่งเนี้ย
ครับ ครับ
ไปเป็นพฤติกรรมไม่ดีแล้วมันเกิดการสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตเขา แต่การสูญเสียอันนั้นต้องเป็นอะไรที่ไม่ได้ใหญ่นะเหมือนสอดคล้องกับพฤติกรรมเขาพฤติกรรมเนี้ยมันเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกครับเขาไม่ได้ตั้งใจว่าฉันจะฉีกกระดาษแล้วให้พ่อแม่เสียใจพ่อแม่จะต้องเสียใจจากการฉีกกระดาษครั้งนี้นี่ไม่ใช่เจตนาเขา
อืม ครับผม
เขาแค่รู้สึกว่าอยากรู้มันว่าฉีกแล้วมันเป็นยังไงเสียงมันเป็นยังไงนะฉีกออกมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยอันนี้คือเจตนาเขาแค่นี้เองเพราะฉะนั้นเจตนามันเล็กมากเลยเห็นไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการลงโทษมันก็ต้องสอดคล้องถึงแม้ว่าพ่อแม่จะโดนผลกระทบเยอะจากงานเช่นมันอาจจะเป็นงานที่พ่อแม่ทำมาเป็นแรมปีแล้วพ่อแม่ต้องมานั่งทำใหม่อะครับ
อืม ครับ
แต่เด็กไม่ได้เข้าใจตรงนั้นนะครับเออเพราะฉะนั้นอะอันนั้นเป็นพ่อแม่ที่อาจจะเกิดจากการที่เขาไม่เก็บพวกนี้เอาไว้ให้ดีเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นถ้าปล่อยอันนี้ไว้ตรงที่มีลูกอยู่เงี้ยครับ
อ๋อ ครับ
อันนั้นผมว่าอาจจะเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน
อืม
ระหว่างพ่อกับแม่เนาะเราดูเจตนาเขาแล้วลงโทษเขาให้เหมาะสมและสมเหตุสมผลกับสิ่งที่เขาทำ
ครับแสดงว่าจากข้อมูลที่คุณเซฟแจ้งมาสักครู่นี้นะครับนอกเหนือจากการที่
อืมๆ
คุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวจะต้องมีการจัดสภาพแวดล้อมให้กับเด็กๆแล้วนะครับ
อืม
การพูดคุยกับเขาใช่ไหมครับอย่างสมเหตุสมผลหรือรวมไปถึงการลงโทษด้วยซึ่งก็สามารถทำได้อย่างที่คุณเซฟบอกไป
อืม อืม ทำได้ทำได้ครับ
ทั้งหมดนี้คือวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าการจัดการปัญหาใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนาะ
อืม
แน่นอนถามว่า ถ้ามันไม่เกิดขึ้นคือดีที่สุดแต่ถามว่าปกติแล้วอะครับแม้ว่าเราจะป้องกันมันก็อาจจะมีรอยรั่วหรือรอยโหว่เกิดขึ้นได้
อามีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครับผม
ส่วนใหญ่ไม่มีใครทำได้100%ครับเป็นเรื่องปกตินะคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเสียใจถ้ารู้สึกว่าแบบโอ้โฮฉันทำไมฉันทำไม่ได้ลูกจะต้องอย่างงี้แน่เลยจริงๆอะครับความรู้สึกที่ลูกซึมซับอะครับ
อืม ครับ
มันอาจจะไม่ได้ต้อง100%ก็ได้นะ ถ้าเขาสัมผัสได้ประมาณ90%อะเขาก็รู้แล้วว่าเรารักเขา
ถือว่ารับรู้ถึงความรักแล้วเนาะ
ใช่ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีบ้างแหละ มันมีช่วงที่พ่อแม่แบบควบคุมอารมณ์ไม่ได้ถามว่ามีไหมอามี ผมรู้สึกว่าคงไม่มีใครควบคุมอารมณ์ได้ตลอดเวลาเนาะเพราะว่าทุกคนมีจุด
อืม ครับผม
sensitive ไม่เหมือนกัน เรื่องบางเรื่องพฤติกรรมบางพฤติกรรม พ่อแม่อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
อื
เนาะผมรู้สึกว่าเรื่องใหญ่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างเรื่องของผมกับเรื่องของคุณเอสก็จะไม่เหมือนกันเนาะ
ม ครับผม
มันจะมีพฤติกรรมบางพฤติกรรมที่มันเร้าอารมณ์เรามากๆอะครับเพราะฉะนั้นบางทีลูกอาจจะทำพฤติกรรมประมาณนั้นแล้วมันเร้าอารมณ์เรามากๆจนเราควบคุมไม่ได้เนาะ
อืม อืม อ๋อ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้ามันเกิดขึ้นไปแล้วเราต้องขอโทษเขานะเราขอโทษเขาได้นะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใหญ่หลายคนอาจจะคิดว่า เฮ้ยเด็กไม่เข้าใจหรอกไม่ต้องพูดหรอกไม่ต้องอธิบายหรอกสั่งไปเลยชี้
อืม
หลายบ้านจะเป็นแบบนี้อ่ะสั่งทำนี่ทำนี่แต่เด็กไม่เข้าใจว่าฉันทำไปเพื่ออะไรทำไมต้องทำเด็กไม่เข้าใจหรือถ้ายิ่งพลาดไปทำพฤติกรรมที่ไม่ดีใส่เขาเงี้ยครับขอโทษได้
ครับ
ขอโทษไปเลยแล้วก็บอกว่าเออขอโทษไม่ได้ตั้งใจรู้สึกผิดอะไรเงี้ยครับทำอย่างเงี้ยให้ชินนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่เขาเรียนรู้ว่าอ๋อโอเคมีคนทำผิดแล้วขอโทษเนอะพ่อแม่เป็น role model ของลูกอยู่แล้วถ้าพ่อแม่ทำผิดแล้วพ่อแม่ขอโทษสิ่งที่เด็กจะได้ก็คือเด็กก็จะซึมซับพฤติกรรมนี้ครับเมื่อเขาโตไปเขาทำผิดเขาจะขอโทษคนอื่นเนอะแล้วการที่พ่อแม่ขอโทษอะครับมันก้าวข้ามผ่านพวกช่วงวัยด้วยอะมันจะมีความเชื่อเก่าๆที่แบบว่าเอ้ยคนโตจะต้องไม่ขอโทษคนที่อายุน้อยกว่าใช่ไหมครับ
อืม ครับ อ๋อ
อันนี้เป็นความเชื่อสมัยก่อนที่มันเกิดขึ้นถ้าสมมติเขาเห็นว่าเออคนที่ผิดก็ต้องขอโทษอย่างเงี้ยครับเขาก็จะโตขึ้นไปเป็นคนที่ถ่อมตัวเนอะเวลาทำอะไรเขาก็จะกล้าที่จะขอโทษผมรู้สึกว่า
อืม ครับ
เด็กบางคนที่แบบบางครั้งอาจจะเรียกว่าปากหนักเนอะที่แบบว่าเฮ้ยทำไมทำผิดแล้วไม่ขอโทษไม่จริงๆเขาอาจจะไม่มี
อืม
role model ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตก็ได้อะครับเขาไม่เข้าใจว่า
อ๋อ ครับ
มันทำได้มันทำได้ไหมมันโอเคไหมแล้วมันทำยังไงทำไปแล้วมันมีประโยชน์อะไรอะครับ
อืม
คือเขาไม่ได้ซึมซับไม่ได้หรือไม่ได้เห็นภาพเหล่านี้มาตั้งแต่เด็กอะครับการที่อยู่ดีวันหนึ่งมา ทำสิขอโทษทำผิดก็ต้องขอโทษสิเขาไม่เข้าใจนะบางทีเขาอาจจะเข้าใจแหละว่าการขอโทษคืออะไรแต่มันไม่ได้ออกมาจากข้างในของเขาอะครับเขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆเพราะว่าถ้าเขาโตมาในบ้านที่ผู้ใหญ่ทำผิดก็ไม่ต้องขอโทษเขาไม่มีใครขอโทษกันอะไรเงี้ยครับเขาก็จะเรียนรู้ว่าไม่เห็นต้องขอโทษเลยเขาก็โตมาแล้วแบบมันต้องมีใครขอโทษขอโทษทำไมอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม อืม นี่ก็คือวิธีการจัดการของในมุมมองของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆเอ๊ะคุณเซฟแบบนี้อย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็อยู่กับหลานๆหรือว่าเด็กๆอะเนาะไอ้ดึงทิชชู่ฉีกกระดาษเนี่ยพฤติกรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งหรือแม้แต่กระทั่งการรูดซิปอย่างที่คุณเซฟได้บอกไป
อืม ใช่ครับ อืม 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 อืมอืม
แล้วมันมีประโยชน์หรือว่าจุดมุ่งหมายที่แฝงอยู่ในการทำพฤติกรรมเหล่านี้ไหมครับคุณเซฟ
มีครับทุกพฤติกรรมมีประโยชน์นะเหมือนผมบอกนะ
ยังไงบ้าง อ๋อ
เด็กแน่นอนเขาทำเพราะว่าเขาอยากรู้
อืม
อยากสำรวจอยากทดลองความสามารถของตัวเองว่าขีดจำกัดของความสามารถของตัวเองไปถึงจุดไหนนะครับ
ครับ อ๋อ
พฤติกรรมเหล่านี้ครับแน่นอนมันพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กอยู่แล้วเนอะดึงฉีกกระดาษเนี่ยครับมันใช้นิ้วมันใช้มือทั้งหมดเลยกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อข้อมือใช้หมดขยับใช่ไหมครับเนอะแล้วก็รวมถึงการใช้มือทั้งสองข้างด้วยบางทีบางกิจกรรมมันจะ
อืม
train มือแค่ข้างเดียวข้างที่เราเขาถนัดเนอะแต่อันนี้มันจะต้องใช้ร่วมกันอะ
อ๋อ
ร่วมกันแล้วทำงานต่างกันด้วยนะอย่างถ้าฉีก
เฮ้ยมันได้ฝึกด้วยนะคุณอืม
ใช่อย่างฉีกสมมติฉีกกระดาษเนี้ยเราไม่ได้ฉีกมาทางเดียวกันเนี้ยมันต้องฉีกส่วนกันแบบนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องฝึกการทำงาน
ครับ อื ม
โดยใช้กล้ามเนื้อส่วนทางกันหรือกล้ามเนื้อต่างกันเนี่ยครับเขาจะเรียนรู้กันว่าอ๋ออันนี้บิดไปข้างหลังนะอันนี้บิดไปข้างหน้านะมันก็เป็นการใช้กล้ามเนื้ออีกแบบหนึ่งจากตอนแรกที่เขาเริ่มใช้ทีละมือตอนเริ่มใช้ทีละมือปุ๊บเริ่มใช้ร่วมกันเริ่มใช้ร่วมกันแล้วเริ่มใช้ในบทบาทที่ต่างกัน
ครับ อืม อืม
อย่างเงี้ยครับสังเกตได้ว่ามันก็จะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆครับไอ้ช่วงพัฒนาการอันเนี้ยครับมันก็จะบิวให้กล้ามเนื้อเราทำงาน challenge มากขึ้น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 
นี่คือจุดมุ่งหมายหรือว่าประโยชน์ที่ได้รับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างที่คุณเซฟได้บอกไปว่าสุดท้ายแล้วเราต้องมองปัญหาเนี่ยให้เห็นโอกาสที่มันเกิดขึ้นนะครับอยากให้คุณเซฟช่วยฝากหน่อยครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆที่มีพฤติกรรมเหล่านี้ครับ
ใช่ครับ ครับจะบอกว่าปัญหาฉีกกระดาษน่าจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับทุกๆบ้านอะนะครับเนาะถ้าใครมีลูกเล็กๆนะครับพยายามจัดสิ่งแวดล้อมหรือเอกสารอันไหนที่สำคัญๆอะนะครับพยายามเก็บให้พ้นมือเด็กหรือ เก็บในที่ที่เด็กเอื้อมไม่ถึงเนาะจะเป็นการลดความเสี่ยงนะครับแล้วก็อยากจะจัดสิ่งแวดล้อมให้เด็กได้ทำกิจกรรมนะครับบางทีเราอาจจะหากระดาษหรือเราอาจจะสร้างกิจกรรมอะไรบางอย่างเพื่อให้เราได้ทำงานกับเขาอะนะครับนอกจากจะได้พัฒนากล้ามเนื้อในพฤติกรรมที่เขาต้องการแล้วยังได้ใช้เวลาร่วมกันระหว่างพ่อกับแม่หรือสมาชิกในครอบครัวด้วยครับ
และนี่นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่หลายๆบ้านจะต้องพบเจอแน่นอนซึ่งเชื่อว่ามันมีประโยชน์แล้วก็จุดมุ่งหมายแฝงอยู่อย่างแน่นอนนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพบกับเกมที่ช่วยพัฒนาการของเด็กๆในช่วงสนามเด็กเล่นครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงสนามเด็กเล่นนะครับวันนี้คุณเซฟมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆครับ
แน่นอนครับหัวข้อการฉีกเนอะก็ต้องเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการฉีกแน่นอนอยู่แล้วนะครับอุปกรณ์อยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีกระดาษหลากหลายรูปแบบมากเลย
ชี้ ได้เลยครับ อ๋อมีกระดาษที่หาได้ในบ้านเลยนะครับหนังสือพิมพ์กระดาษอื่นๆวารสารอะไรก็ได้ที่แบบไม่ได้ใช้แล้ว
อืม ใช่ครับ ใช่ครับเราอาจจะแบ่งเป็น2กิจกรรมแล้วกันเดี๋ยวมาที่ฝั่งนี้กันก่อนนะครับ
ได้ครับ
สังเกตได้ว่าเราจะมีกระดาษที่เป็นหลากหลายรูปแบบถ้าลองสัมผัสคุณเอสลองสัมผัส
อืม
เนื้อกระดาษแต่ละอันจะมีความแตกต่างกันนะ
อ๋อบางอันก็จะบางๆหน่อยจะอ่อนๆหน่อยอันนั้นก็จะมีความแข็งขึ้นนะครับตามระดับเอ๊ะแบบนี้เรื่องของความแข็งความอ่อนอะไรอย่างเงี้ยความบางอย่างเงี้ยมันมีผลอะไรบ้างครับคุณเซฟ
ใช่ มีผลแน่นอนครับมีผลต่อความง่ายต่อความยากเนาะ
อ๋อ
กระดาษที่มันแข็งมากเราก็ต้องออกแรงมากเพื่อจะฉีกเขาใช่ไหมครับแต่ถ้ากระดาษอันไหนมันอ่อนก็ดึงปรึ๊ดมันก็ขาดแล้ว
ครับ อยากลองจังเลย
อะเดี๋ยวผมทดลองฉีกให้ดูก่อนแล้วกันสมมุติเวลาฉีกกระดาษเนี่ยมันก็จะมีทั้งการฉีกอยู่ที่พื้นกับการฉีกดึงขึ้นมาฉีกอะถ้าเราอยู่ที่พื้นอย่างเงี้ยครับอะผมเริ่มจากกระดาษบางแล้วกันเนาะ
ได้ครับผม อืม ครับ
มันก็จะอาจจะเอามือข้างหนึ่งกดเอาไว้อีกข้างหนึ่งกดแล้วก็ฉีกปึ๊ดขึ้นมาเลยอย่างงี้
ขาดเลย
ครับผมฉีก ปึ๊ดอะ
ครับ
เสร็จแล้ว1อันอย่างเงี้ยครับฉีกง่ายมากเพราะกระดาษบางหรือ
อืม
เด็กบางคนอาจจะจับขึ้นมาแล้วก็บิดมือในทิศทางที่มันต่างกันเนอะฟืบ
อ๋อ
แล้วก็ฉีกเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการกดกล้ามเนื้อแล้วดึงมันคือการใช้มือสองข้างที่ไม่ทำงานไปคนละทิศทางเนอะแล้วไม่เหมือนกันนะครับมันก็ต้องใช้การแยกประสาทสัมผัสเหมือนกันรวมถึงทิศทางที่ใช้ในการฉีกตอนอันนี้ด้วยก็มือก็ทำงานไม่เหมือนกันเหมือนกันเป็นการฝึกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันเนอะในการประสานมือทั้งสองข้าง
ครับผม ครับ ไม่น่าเชื่อว่าแค่การฉีกกระดาษนะครับหรือพฤติกรรมการที่ชอบฉีกต่างๆเราสามารถมาปรับเปลี่ยนเป็นเกมแล้วก็สามารถช่วยเสริมพัฒนาการของเด็กได้ด้วยอย่าลืมนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ใกล้กับเด็กๆเนาะสามารถที่จะจดจำกิจกรรมเหล่านี้ไปปรับใช้ได้เลยนะครับมาเริ่มต้นกันดีกว่าคุณเซฟผมต้องทำยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ คราวนี้ให้ คุณเอสลองฉีกดูบ้างเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนี่ผมเรียงไว้แล้วกระดาษอ่อนจนถึงกระดาษแข็งนะครับ
ครับผม ตามเลเวลเลยใช่ไหม
ลอง ใช่ลองจับความรู้สึกสิว่าความรู้สึกของกระดาษแต่ละอันเวลาเราฉีกมันให้ความรู้สึกยังไงกับเราบ้าง
ได้ครับตอนแรก
เริ่มแรกก่อนจากผิวสัมผัสก่อนนะคุณเอสลองจับก่อน
ได้ครับ
กระดาษเป็นยังไงครับผิวสัมผัสอันนี้
อืม ก็ มีลื่นๆหน่อยรู้สึกว่ามันลื่นหน่อยแต่ว่าสัมผัสได้ว่ามันไม่ได้แข็งมากมายอืม
มีความลื่นๆและบางๆ
ใช่ครับ
ลองฉีกครับกระดาษแผ่นนี้
ลองฉีกเลยใช่ไหมครับ
ลองฉีกเลยแบบไหนก็ได้ที่คุณเอสต้องการ
ผมอาจจะถนัดในการยกขึ้นแล้วก็ฉีกใช่ไหมแบบนี้
ได้ครับ เป็นยังไงบ้าง
แล้วแต่ความถนัด ก็ง่ายนะครับ
ง่ายเนอะ
ครับคุณเซฟสามารถฉีกได้เลยอืม
ดูฉีกปลื้ดเดียวไม่ต้องใช้แรงหรือความพยายามมากเท่าไหร่เมื่อกี้เท่าที่เห็น
ไม่เท่าไรไม่เท่าไรครับ
ไปเนื้อที่2กันครับเนื้อที่ 2 อันนี้จะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ
อ๋อแสดงว่า แสดงว่าสิ่งเหล่านี้เราสามารถเตรียมให้เด็กได้เลย
ได้เลยครับ
ลองใช้เป็นมือทาบแล้วก็ฉีกได้ไหม
ได้ครับลองใช้วิธีนี้ดู
อืม ก็อาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนกระดาษประเภทแรกอืม
ครับเนื้อสัมผัสเป็นยังไงครับกระดาษประเภทนี้
เนื้อสัมผัสก็จะแข็งขึ้นมาหน่อย
แข็งขึ้นมาหน่อยมีความหนาขึ้นมานิดนึง
ใช่ครับ มีความหนารู้สึกได้ว่ามันหนาขึ้นมาอืม
แล้วก็ความยากขึ้นมา เราใบนี้เอาใบนี้หนาใบนี้หนากว่าใบนี้ลองดูครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเมื่อสักครู่คุณเซบอกว่าเราเด็กจะมีการใช้มือทั้งสองข้าง
ใช่ครับ
เมื่อกี้ใช้มือกดไปแล้วนะครับเดี๋ยวใช้ศอกกันบ้าง ไม่ได้ไม่ได้เหรอได้เหรอได้เหรอ
อ๋อได้เด็กทำได้แต่เด็ก
เอาเป็นมือก่อนเป็นมือก่อนดีกว่า
น่าจะเหนื่อยครับการทำแบบนี้
น่าจะเหนื่อยน่าจะเหนื่อยนะครับ ได้หมดเลยเนาะทุกอย่างเนาะการฉีกเนาะ
ได้ได้ครับได้ครับ
เรียบร้อยครับผม
ใบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ก็จะอย่างที่ได้บอกไปว่าก็ไม่ได้แตกต่างจากครั้งแรกมากแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเด็กเขาก็จะต้องมีการกำหนดทิศทางนะครับเรื่องของการออกแรงแล้วก็สิ่งสำคัญเลยสมาธิก็สำคัญอืม
สำคัญเหมือนกันนะเนื้อสัมผัสต่างกันไหมครับสองใบ
ต่างกันครับต่างกัน
ต่างกันอยู่เนอะเท่าที่ผมจับผมรู้สึกว่าใบนี้มันดูขรุขระกว่านิดนึง
ใช่ อืมใช่ๆเหมือนที่คุณเซฟบอกเลยว่าพอความขรุขระเนี่ยเด็กก็จะไม่เริ่มแล้วเริ่มว่าต้องวางแผนแล้วอืม
จริงๆเนื้อสัมผัสที่ต่างกันนะมันก็ให้ความรู้สึกที่ต่างกันสำหรับเด็กแล้วนะครับนะนี่เขาได้เรียนรู้พวกผิวสัมผัสเขาจะได้รู้ว่ากระดาษจริงๆมันมีหลายแบบนะมันไม่ใช่เป็น
ครับ อืมเห็นด้วยครับ อ๋อื้
แบบเดียวหรือเน อเดียวที่เขารู้จักเท่านั้นนะครับมาที่ใบนี้โอ้ยากขึ้นมาหน่อยหนากว่าใบนี้นะครับ
ครับ หนาขึ้นมาอีกใช่ไหมครับ
ลองจับก่อนว่าเนื้อสัมผัสมันเป็นยังไงบ้าง
เนื้อสัมผัสก็จะดูแบบ หยาบๆขึ้นมาหน่อย
มีความหยาบเนอะเพราะเวลาจับผิวเรามีความหยาบอะลองฉีกเลยครับ
อืม ฉีกเลยใช่ไหมครับเมื่อกี้ฉีกแนวนี้ไปแล้วลองฉีกเป็นแนวนอนบ้างไหม
ฉีกเลยครับลองฉีกเลย อืม ได
ได้หมด้เลยนะครับได้หมดเลย
ทุกแนวเลยจะตะแคงด้านข้างก็ได้
อืม
อืม
เมื่อกี้เห็นว่ามันเริ่มยากขึ้น
เออมันเหนียวมันมีความเหนียวเกิดขึ้นนะ
ใช่ครับมีความเหนียวมีความเหนียว แล้วเราก็กำหนดทิศทางค่อนข้างยากด้วยคุณเซฟ
อาดูมีความเบี้ยวได้ง่ายก็ยังทำได้
แต่ก็ยังสำเร็จได้อยู่อืม
มีตึกแรกที่มันไม่ขาดเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
อย่างเงี้ยครับจริงๆทำไมเราถึงไล่ level กระดาษบางไปถึงกระดาษหนาเพราะว่าจริงๆอะครับถ้าสมมุติเด็กสามารถฉีกได้ถึงจุดแค่ตรงไหนสมมุติพอเริ่มหนามากๆฉีกไม่ได้แล้วเราจะได้รู้ว่าอ๋อตอนนี้กล้ามเนื้อเขาพัฒนาถึงกระดาษหนาประมาณนี้
อืม อ๋อ
นะอาจจะใช้ด้านนั้นไปก่อนหรืออาจจะใช้เนื้อที่หนาที่สุดที่เขาทำได้ให้เขาฝึกไปเรื่อยๆก่อนพอเขาฉีกเนื้อที่หนาที่สุดที่เขาทำได้ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มฉีกเนื้อที่มันหนาขึ้นได้
ครับ อืม หมายความว่าเพิ่มระดับความยากความง่ายขึ้นมาเรื่อยๆอืม
ใช่อย่างเมื่อกี้ใบนี้ที่คุณเอสทำตึกแรกตึกไม่ขาดแต่พอตึก2ขาดอันเนี้ยแปลว่าใบเนี้ยอาจจะพอดีกับเขาก็ได้นะอาจจะกำลังดีอย่างเงี้ยครับพอมาใบต่อไปอาจจะไม่ได้แล้วก็ได้แต่เราสามารถให้เขาลองได้นะถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้
อ๋อ ครับ อาจจะมีความหนามากขึ้นอืม ครับ เมื่อกี้ผมลองใช้มือซ้ายทาบแล้วเดี๋ยวลองเปลี่ยนมือกันบ้างเพราะว่าความถนัดคุณมันจะส่งผลอะไรไหมกับกระดาษ
อืม ส่งผลแน่นอนครับถ้าสมมุติเราลองคิดแค่ตัวเราเนาะเรายังมีข้างที่เราถนัดเลยถูกเปล่า
เนาะ อืม
ข้างไหนที่เราถนัดเราก็จะใช้งานได้ดีอย่างถ้าข้างไหนที่เราไม่ถนัดเงี้ยครับแรงมันจะน้อยกว่าอยู่แล้ว
จริงหรือเปล่า
นี่เป็นความท้าทายนะ
ต้องลองต้องลองนะครับ
ต้องลองต้องลองอาลองเลยลองเลย
เมื่อกี้ผมใช้มือซ้ายแล้วขอใช้เป็นมือขวาบ้างนะครับ
อาลองครับลองครับ
มือขวาคือมือที่ทาบไว้
ใช่ อืออืม
เฮ้ย
เป็นไงครับ
เริ่มว่ามันไม่ใช่ทิศทางที่เราจะกำหนดไว้แต่เราก็จะต้องบอกลูกให้เรามีความพยายามฉีกจนขาด
เออ อาใช่ครับลองดู อืม
เรียบร้อยครับคุณเซฟ
control ยากเลยเห็นความโค้งของลายเส้นชัดเจนว่ามันดูยากขึ้นมากนะมันยากขึ้นจากอะไรครับจากมือที่เปลี่ยนไปหรือว่าจากเนื้อกระดาษ
ใช่ครับ อืม ผมคิดมองว่ามันประกอบกันทั้งสองส่วนนะครับเด็กอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยจากความถนัดหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วผมว่าเรื่องของกระดาษก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยความยากง่ายของมันเนาะ
อืม อืมอืมๆ ใช่ครับใช่นี่คือกิจกรรมแรกนะครับ
อืม ผ่านไปแล้วเรียบร้อยทำสำเร็จแล้วเห็นอยู่ฝั่งซ้ายมือของผม
ใช่ อาแน่นอนเราเริ่มมี
มีรูปตัวการ์ตูนตัวนี้มาเกี่ยวข้องยังไงบ้างครับ
รูปลักษณ์ที่น่ารักมากขึ้นเดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อนเมื่อกี้เราฉีกกันแบบฉีกไปเรื่อยๆเนอะไม่ได้มีทิศทางอยากฉีกอะไรก็ฉีกนะครับ
ได้ครับผม อืม อืม
คราวนี้เราจะฉีกแบบมีเป้าหมายแหละ
อ๋อ
นะครับนะ เห็นเป็นรูปหมาเนอะรูปน้องหมา 4ตัว4ประเภทนะครับ
ครับ น่ารักๆสี่สายพันธุ์อืมน่ารักมากเลย
แล้ว 4สายพันธุ์แล้วก็มีลายเส้นหรือขนาดตัวที่แตกต่างกันด้วยนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะลองให้เด็กฉีกตามรูปของน้องหมา
ครับผม อาก็คือฉีกรูปน้องหมาปุ๊บเอารูปน้องหมาทิ้งเอาสีขาวไว้
<laughs> อันนี้
ไม่ใช
ก็ได้คือเด็กชอบแบบนั้นก็ได้
่ ชอบแบบแล้วแต่
ก็ไม่ได้ว่าอะไรอะไรเงี้ย
เลยอ๋อ
<chuckles> แต่
ไม่ใช่ไม่ใช่
สงสารน้องหมา อานะครับเวลาเราฉีก
อืม
เนาะ เราอยากให้เขาฉีกตามลายเส้นแบบนี้แหละครับแต่มันอาจจะยากเกินไปในช่วงเริ่มแรกเนาะ
อันนี้แอบเห็นด้วย
บางทีเราอาจจะแค่ให้เขาฉีกแบบเดี๋ยวผมลองฉีกตัวนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน
ได้ครับผม
เราอาจจะไม่ต้องฉีกตามลายเส้นแบบนี้ไปเลยก็ได้ครับเราอาจจะฉีกเป็นแบบ ให้มันเป็นรูปใกล้ๆกับเขา
ให้มันใกล้เคียงกับตัวการ์ตูนก่อนใช่ไหมคุณ
อาใกล้ๆ ใกล้เคียงกับตัวน้องหมาก่อนฉีกเข้าไปฉีกอึ๊บ
ครับผม
ได้แล้วเริ่มใกล้เคียงมากขึ้น ฉีกอึ๊บอึ๊บอย่างน้อยให้การฉีกไม่กินเข้าไปในตัวน้องหมาอะครับ
อืม
ก็ถือว่าโอเคนะประสบความสำเร็จใน
ครับ
part แรกนะครับ
เมื่อกี้ผมเป็นคนลองฉีกดูแล้วพอผมกลับฝั่งมาบ้างเป็นคุณฉีกผมก็มองว่าคุณพ่อคุณแม่เองก็ลุ้นนะคุณนะครับว่าลูกจะทำได้ไหมหรือถ้าเกิดครั้งนี้อาจจะทำได้ไม่สวยงามครั้งหน้าทำได้ดีหรือเปล่านะครับ
อืม อืม ผมก็ลุ้นนะครับแต่
แอบกินหูแอบกินหูไป
หูขาดนะครับ
หูขาดไม่เป็นไรนะครับลูก
ยากเหมือนกันเดี๋ยวไปปริ้นใหม่เนาะ <chuckles> ไปปริ้นใหม่นะ
ไม่เป็นไร ไปปริ้นใหม่ปริ้นใหม่อย่างที่คุณเซฟได้บอกไปว่าคุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกรูปภาพหรือว่าเป็นรูปสัตว์แบบตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับที่เด็กๆชอบ
ใช่ ครับ คราวนี้ให้คุณเอสลองมั้ง
ได้เลยครับให้ผมเป็นเด็กบ้างนะครับอาจจะเริ่มต้นจากการไม่ต้องให้มันใกล้เคียงมากแต่ว่าค่อยๆฉีกกระดาษไป
คล้ายๆกัน ใช่ ใช่ ฉีกประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับเอาแค่ไม่ให้มันกินเข้าไปในตัวน้องหมาก่อน
นะครับ ได้เลยนะครับ มีการใช้มือเหมือนกัน
ใช่ได้หมดเลยเทคนิคแบบไหนก็ได้ครับถ้าเรารู้สึกว่าเราถนัดแบบนั้นให้ใช้แบบนั้นได้เลย
อืม จะเพิ่มความยากโดยการ หลับตานะครับ
ได้ตีลังกาก็ได้นะครับแล้วก็ฉีกก็ได้ไม่ว่า
ตีลังกามาฉีก ลูกนะครับลูกเพราะว่าเด็กแต่ละคนก็จะมีทักษะที่ต่างกันใช่ไหมครับคุณเซฟ
อ๋อโอเค อะฮะใช่ใช่ครับใช่ครับ
อย่างผมคิดว่าน่าจะเป็นเด็กที่โตขึ้นมาละเขาก็เริ่มจะมีความใกล้เคียงกับตัวการ์ตูนที่เราเตรียมไว้นะครับ
อา ครับ
เอ๊ะหรือจะลองกินขาตัวการ์ตูนดีไหมไม่ได้นะครับไม่ได้
<chuckles> หิวเหรอ
หิวนะครับ
อ๋อ
ได้ฝึกสมาธิเหมือนกันนะครับคุณแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยเด็กๆเขาก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ในขณะนี้นะครับ
อืม อืม
พัฒนาการของเขาไปถึงขั้นไหนแล้ว
อืมใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่การฉีกกระดาษธรรมดาแน่นอนคุณ
ใช่ มันยากเหมือนกันนะเมื่อกี้พอลองทำแล้วรู้สึกว่าโอ๊ย
ยากเหมือนกันยากเหมือนกันนะครับ
<tsk> มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยการที่เด็กกล้ามเนื้อเขายังไม่แข็งแรงเราต้องมาทำอะครับมันก็
ใช่
challenge เขาเหมือนกันนะครับ
ซึ่งรูปภาพก็มีส่วนลายเส้นก็มีส่วนนะครับ
ใช่ครับ
เรียบร้อยครับน้องหมาของเรา
หางขาด
หางแอบกินหางไปนะครับ
<chuckles> กินหางไปนิดหนึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าสมมุติอะไรมันจะแหว่งไปบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะเราอาจจะเรียนรู้ว่าโอเคเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอาจจะถามดูว่าเออเหมือนหางน้องหมามันหายไปเนาะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นลูก
อืม อืม ครับ หายไป อาจจะเป็นเพราะว่ามือมันอาจจะพลาดไปนะครับเดี๋ยวขอลองใหม่ก็ว่ากันไปใช่ไหม
อืม ได้ งั้นครั้งหน้าเนี่ยเราอาจจะต้องมีสมาธิมากกว่านี้ก็ได้นะครับ
ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยฝึกทักษะของเด็กๆนะครับจะเห็นได้ว่าทุกๆกิจกรรมนะครับช่วยเสริมพัฒนาการของเด็กเพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดของเด็กคือการเล่นและนี่คือรายการ Kids จะเล่นซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv สำหรับวันนี้ครับเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ